ปัญหาการครอบครองที่ดินปัญหาเรื่องของรีสอร์ทเนี่ยเงียบไปสักพักหนึ่งล่าสุดก็มีความคืบหน้าไปแล้วนะฮะหลังจากมีการรื้อถอนล็อตแรกไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายกระบวนการที่ต้องทำจากนี้ไปแล้วที่รื้อถอนไปรอบแรกก็ยังไม่ครบนะฮะยังมีอีกหลายผู้ประกอบการมีอีกหลายรีสอร์ทที่จะต้องพูดคุยกันจะต้องมีการดำเนินการ
ครับ ครับ
คือเมื่อวานนี้ครับคุณพิบูล หัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะซึ่งเพิ่งจะมารับตำแหน่งใหม่ด้วยก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการในการแก้ปัญหาการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก โดยที่ประชุมครับมีการสรุปเกี่ยวกับการรื้อถอนแล้วก็เก็บเศษซากวัสดุการรื้อถอนรีสอร์ทในกลุ่มแรกจำนวน สิบเก้า รายซึ่งเจ้าหน้าที่รื้อถอน สิบสอง รายที่เหลืออีก เจ็ด รายเขาตัดสินใจรื้อเองนะครับ เมื่อ เข้าสู่การประชุมในวาระคณะทำงาน สาม ฝ่ายก็คือฝ่ายกฎหมายฝ่ายปฏิบัติการและก็ฝ่ายรื้อถอนอาคารนะฮะซึ่ง ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เชิญสื่อมวลชนออกจากห้องประชุมโดยบอกว่าการประชุมในส่วนนี้ข้อมูลยังไม่นิ่งครับอาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้โดยหลังจากการประชุมครับทางคุณพิบูล หัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ ที่ประชุมมีมติเดินหน้ารื้อถอนรีสอร์ทในล็อตต่อไปก็จะมีการแบ่งเป้าหมายออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันครับ
ครับถ้าไปดูครับกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่รื้อถอนไปแล้วก็หารือว่าได้รับผลกระทบอย่างไรก็จะคืนทรัพย์สินต่างๆแต่ตอนนี้ต้องดูว่าคืนในรูปแบบไหนกันบ้างจะมีค่าเสียหายจากการรื้อถอนจะเรียกเก็บอย่างไรกลุ่มที่สองก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลมีสิบเก้ารายและศาลมีคำพิพากษาสามรายไปแล้วก็เป็นเป้าหมายที่จะดำเนินการต่อไป และก็จะประกาศแจ้งให้กับผู้ประกอบการรื้อถอนเองภายในสามสิบวันสัปดาห์นี้นี่แหละครับจะปิดประกาศถ้าเกิดไม่มาดำเนินการก็จะแจ้งเตือนและก็ให้เวลาอีกเจ็ดวันด้วยกันครับผู้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์พูดถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่สามซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ก็จะรอกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอเข้าคณะรัฐมนตรีก่อนเพื่อออกมาเป็นมาตรการในการจัดการกับกลุ่มนี้ว่าจะทำอย่างไรรอครม.เคาะให้มันชัดเจนก่อนแม้ว่าทางตนเองจะเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าเพชรบูรณ์ไม่หนักใจครับแนวทางเดิมเขาก็มีทำไว้อยู่แล้วก็จะยึดแนวทางนุ่มนวลไม่ใช้ความรุนแรงชาวบ้านเองก็เข้าใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองคุยไปได้บ้างกลุ่มที่สามนี่แหละครับคือประเด็นที่ต้องรอคณะรัฐมนตรีเคาะออกมา